สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมแอลแล้วนะครับแอดมินตีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นงานตัวนี้นะครับจะเป็นงานผมแท้ 100% เลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมสั่งมาให้เขาแหวนด้านหน้ามาเพื่อเราจะตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านบนนะครับจะเป็นงานทอ SILK แบบหนังศีรษะเสมือนจริง นี่นะครับ เหลือขึ้นมาเหมือนหนังศีรษะเลย แบบนี้ง่ายว่านะครับนี่นะครับนั่งที่เหมือนนั่งศีรษะเสมือนจริงนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับจะเป็นงานทอ SILK กว้างนะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับวิกผมแท้นะครับสามารถทำความสะอาดได้สามารถในนีบมวล ทำร่อนเพิ่มเติมได้เลยนะครับและก็ย้อมทำสีไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับ งานตัวนี้นะผม สร้างให้เขาแหวนด้านหน้ามาเพื่อเราแบบว่า อยากจะทำส่งแบบไหนนะครับเราสามารถตัดแต่งได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทรงนี้ รายละเอียดรอบทรงนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นงานทอมือนะครับ ตัวครอบด้านหน้าของเขานะครับจะมีเทปติดเทปกาวนะครับเราสามารถติดเทปกาวด้านหน้าได้เราสามารถเซตเซยได้เลยนะครับเป็นงานรุ่นนี้นะครับ ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นด้านหลังนะครับ แต่เราอยากใส่แน่นแค่ไหนเราสามารถปรับระดับได้เลยนะครับ ตัวงานจะเป็นงานกันระคายเคืองนะครับ แล้วก็จะเป็นงานต่อซิ้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูกันนะครับ ใส่เหมือนใส่หมวกเลยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถแทรกกลางได้นะครับตัวนี้ เราจะปัดซ้ายปัดขวา หรือว่าเราจะ เสยขึ้นก็ได้นะครับรุ่นนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ไดไว้นะครับเสยขึ้น ปัดเอานะ ผมจะปัดเอา นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดข้างซ้ายและข้างขวากันนะครับ นี่จะเป็นรายละเอียดข้างขวานะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ จะเข้ารูหัวสวยแน่นอนนะครับจะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็นี่จะเป็นงานอีกด้านหนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ